โลกออนไลน์สะเทือนใจครับ เมื่อมีการแชร์คลิปของครูท่านหนึ่ง เล่าถึงลูกศิษย์วัย 13 ปี ที่ถูกชาวบ้านแจ้งความจับฐานเป็นบุคคลต่างด้าว ทั้งที่น้องเนี่ยเติบโตในไทยตั้งแต่เด็ก พ่อเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าแม่เป็นชาวกัมพูชา ไม่เคยกลับไปกัมพูชาเลย พูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ แต่ว่าไม่รู้ภาษากัมพูชา จบประถมด้วยเกรด 4.00 ครับ แล้วก็เป็นเด็กที่เรียนดี มีความสามารถด้านดนตรี กีฬา และวิชาการ โดยเช้าวันนี้นะครับ หลังเคารพธงชาติเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มารับตัวน้องไปตามหมายแจ้งความข้อหาลักลอบเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งแม่และลูกเนี่ยต้องถอดชุดลูกเสือเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาเพื่อเข้าฝากขัง และรอส่งตัวไปที่ด่านสระแก้ว ขณะที่ทั้งคู่ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ เพราะว่าไม่รู้จักและก็ไม่มีบ้านอยู่ที่กัมพูชา ซึ่งตัวครูเองบอกว่าเข้าใจที่ตำรวจต้องทำตามหน้าที่ เพราะว่ามีคนไปแจ้งความ แต่ว่าในฐานะเพื่อนมนุษย์ อยากขอความเห็นใจต่อเด็กที่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เด็กเนี่ยอายุเพียง 13 ปีนะครับกำลังจะถูกพรากจากครอบครัว เพื่อนและครูไปสู่ที่ที่ไม่รู้จัก เหตุการณ์นี้ทำให้ครูและเพื่อนครูใจสลาย และเรียกร้องให้สังคมหยุดตัดสิน และขอความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ครับ